โอเคมาครับครับสวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในเกม Siren นี่กำลังเข้าเกมอยู่นี่ ลิซ่า ลิซ่าวันด้า
Is it a dream? What is this? Haven't I been here before?
อื้อหือมืดตื้อเลย อันนี้บ้านร้างเหรอเนี่ยดูน่ากลัว
That wasn't here before.
ฉันไม่เคยอยู่ที่นี่
I wonder if anybody's here. Then again, why would they be sitting in the dark? Hello?
เฮ้ยเหมือนมีคนกำลังมองเราอยู่เฮ้ยใครอ่ะอยู่ข้างหลัง ซ่อนในทีนี้ ภารกิจแรกก็หนีออกจากบ้าน ต้องหนีออกจากที่นี่โอเค โอเคลุย เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีใครอยู่แถวนี้ไหม เจอแล้วตัวหนึ่ง อ่าเจอแล้วตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็รอดักหน้าเลย อืม ไป เราต้องผ่านไปให้ได้นะครับท่านผู้ชม อืมอย่าไปกลัวมัน อืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเนี่ยอะไรเมื่อกี้นี่อะไรแบบ เหมือนมีของไอเทมอยู่ อ่ะหยิบมา ไคท์คืออะไรวะ แถวนี้มีอีกไหม เป็นกุญแจสเป คี อืมโอเคหยิบมาแล้ว เดี๋ยวขอดูก่อน ว่ามีผีอยู่ไหม ผีตัวนี้มาอยู่ตรงไหนวะ มาอยู่แถวนี้ป่ะ ไม่น่าจะใช่ อืมเหมือนอยู่แถวหน้าประตู หน้าประตูที่เราเข้ามาเมื่อกี้นี้ ในคัตซีน มันคงไม่ได้อยู่ข้างหลังเรานะ อืมแน่มีปุ่มสวิตช์ด้วย กดเปิดอ่ะออน ไปมาไปไม่ไม่ต้องสนนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้เหมือนเราอยู่ซ้ายมือ เบเกอร์ อันแน่เจอไอ้ ไอ้แท่งนี้อีกแล้ว น่ะ ดันดันมันเข้าไป อึ๊บ นี่แตะปุ่มหิน โอเคดันเข้าไปแล้ว เฮ้ยอย่าเผลอตะโกนเฮ้ย นี่หม้อหุงอ๋อมีหม้อหุงข้าวด้วย มีตู้เย็นมีหม้อ อ๋อได เป่าอากาศ พัดลม อ๋อมาไว้อ๋อมัดเชือกไว้กับตรงนี้ โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวนะ ต้องทำไงต่อ Turn on อ๋อ the fan เปิดพัดลม อ๋อให้หมุนติ้ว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 อย่างนี้เหรอ ทีนี้เราก็ต้องแบบ หาที่ซ่อนก่อนนะครับอืมหาที่ซ่อน <coughs> โอเคตอนนี้ผีอยู่ข้างหลังเราแล้วเดี๋ยวเราต้องหาที่ซ่อนก่อนนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ยายเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ยังไงเนี่ยหนีหนีก่อนนี้เยี่ยมมาเห็นเราแล้วเฮ้ย เฮ้ยมาเห็นเราแล้วเฮ้ย เดี๋ยวไปไปทางซ้ายก่อนหลบก่อน หลบก่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย ป๊าบนี่เข้าของพังแล้วนี่หล่นแล้วร่วงแล้ว นี่คือ เมื่อกี้นี้ข้าวของมันร่วงไปเมื่อกี้นี้จะได้ล่อให้มันเข้ามาข้างใน นี่ไงตัวนี้มันเข้าไปแล้ว โอเคขึ้นไปแล้วเราก็ วิ่งดิ วิ่ง หนีครับหนีหนีหนี นี่นี่ไงประตูนี้ประตูนี้นี่ทางออกอยู่นี่เออ ป๊าบนี่โอเคเข้าไปแล้วโอเค ภารกิจนี้ก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวเราก็ทำการ save เกมก่อนครับท่านผู้ชม นี่ save ไปเลยอ่ะ เคอี
Hisako.
มิซาโก้
Where is
ทุกคนหายไปไหนหมด เออเออเฮ้ย ภาพมิติ มืดนะมองไม่เห็น
What's this?
<coughs> มาต่อครับ โอเคภารกิจที่สองก็ของเคอีก็ก็คือหา ฮิซาโกะ อืม ไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบร้อน เดี๋ยวก่อนนะครับอืม แถวนี้มีใครเอ่ยแถวนี้ มีไหม มีแล้วตัวหนึ่งอยู่แถวตู้โทรศัพท์ เราต้องไปทางซ้ายมือนะครับท่านผู้ชม เอ๊ะกล่อง อันนี้ถังเหรอ ผีอยู่ตรงนั้น ขอดูก่อนนะครับว่าจะมีชิบิโตะอยู่แถวนี้ไหม นี่ไงเจอแล้วอยู่ซ้ายมือนะครับผมนี่ซ้ายมือผมเฮ้ยจับได้แล้ววิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่ง ฮิซาโกะอยู่ไหนวะ อันนี้เราก็สามารถขึ้นไปได้ อืมอืม เราขึ้นได้เว้ย เราขึ้นได้ขึ้นได้ ฮิซาโกะน่าจะอันนี้ผ้าแดง
Oh my.
ฮิซาโกะ
Hisako,
คุณอยู่ที่ไหน
where are you?
เหมือนเขากำลังตามหาฮิซาโกะคนเมื่อกี้เนี่ยเออจำได้เออ ภารกิจที่สองก็เสร็จไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ของคีเอกก็จบไปแล้ว โอเคทำการเซฟไปเลย เดี๋ยวอันที่หนึ่ง เดี๋ยวเราก็เล่นด่านต่อไปนะครับท่านผู้ชม ต่อต่อ ของชิโร่ คุณหมอ คุณหมอแปะ <laughs> บอกหนามาก อ่ะช่วยอ่ะเฮ้ยเอาลิซ่ามาด้วย
Wait,
เดี๋ยวนะ คุณคือ
are you...
คุณต้องเป็น คุณ หมอมิยาตะ
You must be Doctor Miyata. I'm Mina's twin, I'm Lisa.
ฉันคือลิซ่า
Mina's sister.
มีน่า พี่ สาว
I was just on my way to see her.
เหมือนเธอกำลังตา มหาพี่สาวของเขา
Is she okay? Where is she? Where is she?
Ah, twins.
<coughs> มา เรามาดูกันต่อเลยดีกว่า River
I was looking for Mina as well.
Okay.
Let's go to the hospital.
อืม โอเคไป เดี๋ยวเราเราไปโรงพยาบาลนะจ๊ะ ไป เดี๋ยวต้องผ่านด่านไปให้ได้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย กูเรียกมึงอะเฮ้ย <laughs> เนี่ยเรียกผี ผีก็มาเว้ย นี่ไงตี ตี นี่ฟาดแรงเอ้ยเหี้ยฟาดกลับเลย นี่แน่ นี่ตายเลย โอ้ยเหี้ยยิงเลย เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยตายเลย โอ้โห ไม่น่าไปพุ่งตรงๆเลย ตายเฉยเลย แพ้แล้ว เฮ้ยอ่าไม่เป็นไร เอาใหม่ใหม่ลองใหม่
I was looking for Mina as well.
เหี้ย ไม่น่าไม่น่าไปพุ่งตรงๆเลย
Let's go to the hospital.
นี่ไงผีอยู่ผีอยู่ตรงนั้น มา ลุยไป ลุยไป เอื้อ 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 เจ็บเลยดิ มึง นี่ไงมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง ตัวนี้มีปืน แม่งยิง เออฟาดเขาให้ เออฟาดมัน นี่แน่ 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 <laughs> แม่งตีมันเลือดออกเลย มา come here มาลิซ่ามา มาลิซ่า อยู่ไหนเอ่ย อ๋ออยู่นี่ อ๋อไม่เห็น เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย จะขึ้น จะขึ้นไปทำไม เฮ้ย ลงมา เออ ค่อยๆเดินนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันจับได้แล้วเอ้ยเออเราลิซ่ามา เฮ้ยเตะก่อนแม่งไอ้เหี้ยเนี่ยต้องต้องช่วยนางเฮ้ย ป้าบนี่ฟาดนี่ฟาดเขาให้นี่ โอ้ยเกือบตายแล้วกู เดี๋ยวนะรออยู่ตรงนี้ อ่ะรอนี้ อย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะ ขอดูลาดราวก่อน ว่ามีชิปิโตะอยู่ไหมนี่ไงเจอแล้วตัวหนึ่ง โอ้โหอยู่ตรงหน้าเลยแม่งมีปืนด้วยเออ ไอ้ยาเฮ้ยอีอีอีมีตัวหนึ่งด้วยเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เออน้องน้องน้องหาบิดามึงเหรอ <laughs> เออ ได้อ่ะเออ เอ้ยเฮ้ยเร็ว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 ชิโร่เร็วเออ แม่คุณหมอ คุณหมอก็คุณหมอก็ตีแรงๆหน่อยดิเอ้ยคุณหมอ เออแรงเองแรงเองเออ นี่ สลบไปแล้ว มาเดี๋ยวตัวหนึ่ง มันอยู่มัน มันอยู่ข้างบนน่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอมันรอรอให้มันหันไปตรงนู้นก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปอ้าวแล้วลิซ่าไปไหนอ่ะ อืมมาอยู่นั่น มาลิซ่ามา เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะ อย่าเพิ่งไปไหน มันยังไม่ไปสักที อืม เอากับมันดิ เฮ้ย เอ๊ะมีอะไรเอ่ย อ่ะพี่อัพ ค้อน เยี่ยม โอเคได้ไอเทมใหม่แล้วนี่ก็คือค้อน <coughs> มันก็อยู่ที่เดิมนะครับ มันยังไม่มันยังไม่ไปไหน โอเคมันหันไปทางนู้นแล้ว เราก็ไปกระทืบมันนะครับ <laughs> อ่ะ อยู่นี่นี่เองเธอ เฮ้ยเธอเธอเธอ นี่หันหันมาหน่อยนี่ นี่แน่ นี่ เอาอีกเออ นี่มาเข้าให้เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปหาลิซ่านะครับนี่ โอเคเรียกเรียกเธอมา อืมเห็นเห็นเราไหมเอ่ยเห็นเราไหม เขาอยู่นี่ อาจจะแล้ว ก็ชนชนเนี่ยเกือบ เกือบชน
Oh, it's open.
ประตูนี้น่าจะเป็นทางเข้า เฮ้ยมานี่มานี่ก่อนมานี่มานี่ก่อน เดี๋ยวก่อนนะลิซ่าเดี๋ยวก่อนนะ มันจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย เหมือนเราต้องใช้ลิซ่าเข้าไปนะครับท่านผู้ชม ชิโร่เข้าไปไม่ได้นะครับ
It's open.
ให้ลิซ่าเข้าไปได้ไหม
What?
นี่ไงกดเข้าไปได้แล้วนี่
You want me to go inside?
go go inside อ่านั่นเข้าไปแล้ว เจออะไรเนี่ย ไม้ ไอ้ตรงหอเนี่ย เจอไม้แล้วต้องทำยังไงต่อเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องเรียก มาลิซ่ามา เดี๋ยวเราก็ต้องไปต่อนะครับท่านผู้ชม นี่อันนี้ก็เป็นทางออกนะครับนี่ นี่มี มีแม่น้ำเลือดแดงด้วย สุดยอด สุดยอดเกมนี้ เจ๋ง โอเคภารกิจด่านนั่นก็เสร็จไปแล้วครับทุกคน อืมอันนี้ก็คัตซีนนี่ อ่าตอนนี้ก็คุณหมอกับลิซ่าก็อยู่ที่คลินิกแล้วนะครับ
What's going on?
ลิซ่าเอ้ยใครอยู่ตรงนั้นน่ะใครอ่ะ อันนี้ก็คือมีน่า
Huh?
อ๋อน่าจะใช่มีน่า อ๋อมีน่าก็น่าจะเป็นพี่สาวของลิซ่าอ๋อ